Tech on Time.
สำหรับใครหลายๆคนแล้ว สุนัขถือได้ว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีใช่ไหมครับ และแน่นอนว่าเมื่อเขาดีกับเรา เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดถูกไหมครับ ลองดูบ้านให้เขาสักหลังไหมล่ะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นบ้านสุนัขในฝันแห่งยุคปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ทางผู้ผลิตมือถือจากประเทศเกาหลี หันมาคิดค้นขึ้นเพื่อเอาใจคนรักสุนัขนั่นเองครับ โดยได้จัดแสดงขึ้นที่งาน Crufts งานแสดงสุนัขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศอังกฤษนั่นเองครับ โดยภายในบ้านของสุนัขหลังนี้จะประดับไปด้วยรูปของสุนัขแปะอยู่ตามกำแพง มีเบาะกำมะหยี่ให้สุนัขแสนรักของคุณผู้ชม ได้นอนดูหนังอย่างสบายใจเลยล่ะครับ นอกจากนี้ในบ้านของสุนัขยังมีจุดเด่นตรงที่ มีลู่วิ่งที่ทำจากหญ้าเทียม มีสระว่ายน้ำบำบัด เพื่อช่วยให้สุนัขผ่อนคลาย แถมยังมีเครื่องกดอาหารอัตโนมัติ ให้น้องหมาหัดกดอาหารเองยามที่มันหิวอีกด้วยครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคนรักสุนัขอย่างคุณผู้ชม คงอยากได้มาเป็นของขวัญให้กับสุนัขสุดโปรดของคุณแล้วใช่ไหมล่ะครับ สำหรับราคานั้นทางผู้ผลิตตั้งใจจะวางขายอยู่ที่เบาๆครับ แค่ สามหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาท เท่านั้นเองครับ
Tech on Time.